โชตโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโร วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโตภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมวาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ FC ทั่วโลกเลยนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชม ช่องมาวินชาแนลนะครับ ก็มาอยู่ที่บ้านหนุ่มอาร์มพร้อมด้วยทีมงานนะครับ
ครับผม
หนุ่มอาร์มคนเดิม
เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับแป๊บนึงนะครับ
ครับผม
ครับ เอา
พี่บองหนีบ
เอาหนีบพิษ
อันนี้มันหนีบหูอะไรมัน
โอ้ลืมขอโทษครับขอโทษครับโอ้ยตาย
มันเป็นหูเบาเขียดเด้คันหูเบาเขียดนี่ หูเบาเขียดเนี่ย เหนียวเด้หนาพร้อม
บ่เก็ตติดสาว
เพราะว่ายังดอกคนถือผู้สาวหยิกหูดู
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับผมก็
ครับ
ค่ะ
วันนี้อยู่ที่บ้านผม
ครับผม
นะครับ คือ มาวินเพิ่นสิมีเรื่องมาเล่าให้ฟัง นะครับไอ้นั่นเอาหุ้มก่อน
เอองมใบงมใบ
นี่ครับ
งมใบ
เอาไว้ก่อน
เพราะว่าผมฝันเลยเฝ้าเขียนไป
อย่าลืม
อย่าลืม
เอา มีนี่เรื่องหยังที่บอก FC เนี่ยรับเรื่องต่อคอนเอียงว่ากันไปครับผมอ้าวฟังด้วยครับท่านผู้ชมเด้อ
ครับ นะครับท่านผู้ชมก่อนอื่นเดี๋ยวถามลุงบามก่อน เจ้าไปใส่มามั้งกัน
ฮะ
เจ้าไปใส่มา
ไปไอ้นี่มาซื้อไปทางไปเติมน้ำมันรถมา
นึกว่าไปเติมน้ำมันคน
เติมน้ำมันรถ
เพราะว่า ผมฝันนะครับท่านผู้ชมเลยรีบมาหาหนุ่มอาร์ม
ครับ
ว่าสิมาเว้ามาแก้ความฝันให้หนุ่มอาร์ม ฟังแล้วก็ หาเพิ่นอยากเอา ไปเป็นแนวทางให้ FC ทางบ้าน นะครับ ผมก็มาถ่าหนุ่มอาร์มอยู่นี่ ถ่าเป็นชั่วโมงเลยครับท่านผู้ชม มานั่งถ่าจะว่านอนหลับได้สองตื่น
ไปเติมน้ำมันรถอยู่
เพิ่นเอารถไปเติมน้ำมัน
น้ำมันรถอยู่
ครับคือผมฝันคล้ายงวดที่แล้วเลยครับท่านผู้ชม เพราะว่างวดที่แล้วผมฝันเห็น เต่าแล้วก็หมูเด้งนะครับที่ไป ศาลปู่พญาเต่า มาเที่ยวนี้นะครับท่านผู้ชม ผมฝันว่าได้ขับรถเครื่องขับรถมอไซค์นะครับ ไปกับผู้สาว เนี่ยเดี๋ยวนี้ป้าต้อยก็อยู่นี่เด้
บ่เป็นหยังสิสีเขาให้พร้อมแหมเออ
ใครๆก็ว่า ให้คิดว่าเพิ่นฝันซื่อๆมันฝันความฝัน
เป็นความฝันเนาะ <coughs> ฝันผมไปกับผู้สาวนะครับเพิ่นนั่งซ้อนท้ายไป
บ่แม่นไปแกมอีหลีบ่ว่าเบิ่งซ่องเดียวนี่ แสดงว่าเพิ่นไปมาอีหลีแล้วก็เอามาคิดเป็นฝันหรือเปล่านะก็ได้ถึงได้จำได้เนาะ
บ่แม่น
แต่ป้าต้อยอยู่ข้างหลังนี่มีเครื่องเด้ครับ
นะครับ ไปขับรถเครื่องไปนะครับ คล้ายๆก็ว่า คือจิพาไปไหว้พระ มองวัดใดสักหม่องนี่แหละครับท่านผู้ชม ผมไปนะครับขับรถเครื่องไป แล้วก็ ใกล้สิฮอดวัดแต่ว่าท่านผู้ชมใกล้สิฮอดวัดแล้ว เห็นพระนะครับท่านผู้ชม เดินออกมาจากวัดนั้นแหละท่านผู้ชม ออกมาจากวัด แล้วก็รถเครื่องผมพอไปถึงตรงนั้นแหละ มันเป็นถนนที่ว่าเขาเป็นถนนลูกรังไหมครับท่านผู้ชม ถนนลูกรัง ไปถึงหน้าวัด รถผมไปถลกไปล
หือ้ภาษาไทยเขาว่าอิหยังแถลง
มใส่เข่า
อ๋อคล้ายๆว่าไปถลาย
มันไปเลื่อนถลายล้มลงป่าเขา
ลื่นถลายลง
ว่าแถลง
พอล้มลงป่าเขา พระรูปนั้นเพิ่นย่างออกมาจากหน้าวัด ย่าง มาหาผมย่างมาเบิ่งเป็นเพิ่นมาถามข่าวนั่นมาถามว่าเป็นจังไดอาการ
อืม
เจ็บหม้องหันหม้องนี้บ่เจ็บหลายบ่ เพิ่นย่างออกมาเนาะครับ ผมดู
แล้ว
องค์พระดูเบิ่งหลวงปู่นั่นคล้ายๆครับผมเคยเห็น
อืม
นะครับท่านผู้ชม แล้วเพิ่นกับมานั่งเว้านำผมดีๆครับมาถาม มาลูบแข้งลูบขา แล้วก็ซี้ให้ผมเบิ่งทะเบียนรถผมทะเบียนรถที่ล้ม
อืม
อามฮู้บ่หลวงปู่นั่น
อืม
คล้ายๆปู่ศิลาไหมอาม
อ๋อ
เหมือนมากเลย
ครับ
แล้วใส่แว่นนำเด้
คล้ายๆซื้อ
แม่น
อืมคล้ายๆ
มาจับผมลุกขึ้นแล้วก็มาถามว่า เป็นยังไรบ่ละเท้าอะนะ ผมก็เบิ่งแล้วก็เบิ่งแขนเบิ่งขาผมแล้วก็เหลียวไปเบิ่งอันผู้หญิงสิซ้อนท้ายมานำผมฝ่าไปจับทางผมก็บอกเพิ่นอยู่ว่าผมบ่เป็นหยังหลายหรอกครับแต่ว่าเป็นห่วงผู้เพิ่นซ้อนท้ายมานำผม ว่าเพิ่นเป็นหยังหลายบ่บุนี่ ผมก็เลยไปจับเอาผู้หญิงนั่นขึ้นมา เพิ่นก็บ่เป็นหยังหลายแต่ว่า หลวงปู่นั่นแหละครับซี้ไปที่ป้ายทะเบียนรถ ซี้ไปทะเบียนรถ ทะเบียนรถที่ผมขับไป นะครับท่านผู้ชม แล้วก็หลวงปู่เพิ่นซี้แล้ว บัดนี้ผมงวกมาเพราะว่าผมเรียกไปเบิ่งทะเบียนรถงวกมาหาหลวงปู่บ่เห็น
อืม
ผมคิดว่า เพิ่นต้องย่างเข้าไปในวัด ผมว่ามันเป็นหลวงปู่ศิลาแหละครับเพราะว่าเพิ่นใส่แว่นเพราะว่าผมก็เคยเห็นในข่าว ในข่าวดูอยู่
อืมเพิ่นดัง
หลวงปู่ศิลานี่อาวินอามเคยไปหาเล่าได้
แม่นบ่
อืม
ตั้งแต่บ่ได้ไปถ่ายคลิปหรอกตั้งแต่เรายังบ่ทันได้โด่งดัง โดนแล้ว
อ๋อ
แล้วอยู่วัดบ่
ตะกี้เราอยู่วัดทั้งไอ้บ่ได้อยู่วัดทั้งไอ้พระธาตุเมืองหินเด้ อยู่วัดทั้งไอ้นี่แหมอิหยังก็ โซนสุรินทร์โซนศรีสะเกษเท่านี้
โอ้ยทางสุรินทร์โอ้ย
แม่น
ทางสุรินทร์
ทางพี่อิหยังก็วัดอิหยังก็ลืมแล้วนี่โดนแล้ว
อืม
นะครับ
หลายปีแล้ว
อืมแต่เราบ่ทันได้ดัง
แต่ผมไม่เคยไปกราบนมัสการท่านเลยนะครับแต่ผมดูตามข่าว
แม่น
คุ้นๆนะครับหน้าคุ้นๆเพิ่น
อือ
นั่นนะครับเพิ่นก็มาจับ ผมตอนนั้นที่นี่เพิ่นซี้ไปใส่ทะเบียนรถ ตอนที่ผมไปงวกไปเบิ้งทะเบียนรถ ผมงวกปะกลับขึ้นมาหาเพิ่นก็บ่เห็นแหล้วครับ
บ่แม่นเพิ่นย่างเข้าวัด
ผม ก็คิดว่าเพิ่นคงย่างเข้าไปในวัด
อืม
แต่เพิ่นคือสิไวคักแท้เพราะจากระยะทางประตูโขงออกมาหาผมนี่ก็หลายเมตรหลายสิบเมตรอยู่ครับ
อืม
ก็แค่ระยะเสี้ยวบ่กี่วินาที ผมงวกกลับไปหาเพิ่นบ่เห็น
ได้ตามเขาไปบ่
ที่นี่นะครับ ผมก็เลยเอาผู้หญิงคนนี้ขึ้นเนาะครับขึ้นถามว่าเพิ่นเก็บหม้องใดเพิ่นก็บ่เก็บบ่เป็นหยังพะนะเฮาเฝ้าเขาไปกราบไปไหว้พระเถอะ
อืม
ก็เลยเข้าไปในวัดนะครับ ก็เลยพาผู้หญิงเข้าไปในวัดแล้วก็เอายกรถขึ้น ยกรถขึ้นแล้วก็จูงเข้าไปจอดอยู่ทางหน้าวัด ก็ได้เข้าไปกราบ แต่ว่าบ่เห็นพระรูปนั้น ผมก็ถามพระอยู่ในวัดนะครับ ถามพระอยู่ในวัดอย่างหันว่าเห็นหลวงปู่ที่เพิ่นใส่แว่น ออกไปหน้าวัดบ่หันบ่ก็บ่มีผู้ฮู้บ่มีผู้เห็น ผมก็มาแปลกใจว่าเอ้า เพิ่นสิบ่ได้อยู่วัดนี้หรือว่าเพิ่นอยู่วัดใดนะครับ ผมก็แปลกใจอยู่ในช่วงนั้น แล้วทีนี้ ทะเบียนรถนะครับ ทะเบียนรถที่ผมส่อง แล้วก็ผมตื่นขึ้นมาน่ะผมยังจำบ่ลืมนะครับได้มาจดไว้ ทะเบียนรถนะครับ ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์นี่นะครับ
หือ
963 แต่ว่าเบิ่งอีกทีหนึ่งไปเป็นคือจัง961เพราะว่าอันมองป้ายทะเบียนมันงอเข่าไหม
อืม963
963 961ประมาณนี้แหละตอนที่ในฝันน่ะเนาะป้ายทะเบียนมันเป็นสีงอคือจังเลขหนึ่งนี่แหละ
อืม
นี่ครับที่เห็นอยู่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นความฝันที่ผมฝันบานี้หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้น ผมก็เอามอไซค์ออกมา แต่ว่าผู้หญิงผู้นั้นก็บ่เห็นนี่ผมก็เลยไปนำหาผู้หญิงผู้นั้นอีกก็บ่เห็น ขี่มอไซค์ออกมาจะได้มาโผล่อยู่ผีอยู่ศาลปู่ขุนหาญ
เอ้า
บัดนี้ป้าเขาแถวนั้นเหลียงมีแต่ห่วงงามๆ
อืม
เขานี่งามโอ้ยเป็นตาสะอ่อนคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชม ในความฝันผมว่าเขาอยู่ในหันชาวนาเพิ่นจึงได้ก็ได้เงินได้ทองในได้ราคาได้ไปขายนี่ได้เงินหลายครับเพราะว่ามันงามเสียเหลือเกินมีแต่ห่วงใหญ่ๆ
เขามีแต่ห่วงใหญ่ๆ
แม่นที่เห็นอยู่ในความฝันในศาลปู่ขุนหาญน่ะอยู่เลาะบริเวณแถวนั้น
เหลืองอร่ามเลยแม่นบ่ อืม
นะครับ หลังจากนั้นเนาะครับ ผมก็เข้าไปกราบปู่ขุนหาญ กราบปู่ขุนหาญแล้วก็ สะดุ้งตื่นเพราะว่ายายต่อย เพิ่นมาอีหยังเพิ่นมายันผม เลยสะดุ้งตื่น เพิ่นไปฝันอีหยังเพิ่นเห็นมา ยันบักเอวผมสะดุ้งตื่นขึ้น แล้วก็ได้มาคุยความฝันให้ สู่ฟังแล้วก็ผมได้มาจดใส่กระดาษไว้ นะครับ นี่ก็เป็นความฝันนะครับก็เป็นแนวทางมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ
อ๋อฝัน
เพราะว่าผมฝันมันคล้ายๆกับ คือฝันงวดที่แล้วเพราะว่ามันจำได้ไหมท่านผู้ชม มันจำได้เป็นเรื่องเป็นเล่า
ฝันงวดที่แล้วว่าจั่งใดก็
ฝันงวดที่แล้วเออ
ฝันงวดที่แล้วนี่คือฝันว่า คือจังสิไปศาลหม่องใดจักหม่องแหละแต่ว่าบ่ได้ระบุได้ว่าสิไปหม่องใด
อืม
พอไป อันนี้ผมสิเท้าความหลังฝันงวดที่แล้วเนาะครับ
อืม
ที่มื้อนั้นไลฟ์สดเนาะ
แม่นผมไลฟ์สด
มื้อนั้นไลฟ์สดเนาะ
ยังจำบ่ลืมเลยครับ ฝันว่า ผมสิไปศาล หม่องใดสักแห่งหนึ่งนี่แหละ แล้วที่นี่ไประหว่างทางนี่ไปพ้อเต่า บัดนี้ผมก็เลยลงไปลูบไปคลำ ไปเปิดไปเห็นตัวเลขขึ้น นะครับไปเห็นตัวเลขขึ้น เป็น825ไหมอยู่เต่าไหม
อืม
แล้วที่นี่ผมว่าสิเอาเต่านี่ไปปล่อย เสียวเต่าไปปล่อยลงห้วยลงน้ำ พอกำลังเสียวเต่าไปปล่อย ผัดไปเห็นหมูเด้งหรือว่าฮิปโปตัวน้อยๆโผล่หัวขึ้นมาจากน้ำโผล่หัวขึ้นมาบัดนี้
อืม
พอขึ้นมาแล้วจะได้มาดีดด้องๆมาหยอกผมเล่นอยู่
อืม เลยบ่ได้ปล่อยเต่าจ้อย
พ่อหยอก แล้วบ่ได้ปล่อยเต่านี่เต่าก็อุ้มคามือเด้ ผมก็เลย อุ้มเต่าไปเพื่อที่ไปศาลเป็นศาลปู่พญาเต่า ศาลปู่พญาเต่ามาติดห้วยพอดีนะครับ
อืม
ติดอยู่กับห้วยพอดี ผมก็เลย ไปกับหมูเด้งกับเต่าเนี่ย หมูเด้งก็เต้นต้องแดงนั่งหยอกผมไปเรื่อยๆไปหอดศาล พอไปหอดศาลปู่พญาเต่า ลูกปิงปองโลนออกมา3ลูก625เนาะครับลูกปิงปองที่โลนออกมา
อืม
นะครับนี่คือความฝันงวดที่แล้ว
อ๋อ 625บัดนี้เลขก็เข้า65 เลข
เล ขมันออก665แล้วก็
5
ห้า
เลขท้าย2ตัวลอตเตอรี่ก็คือ59เพราะว่า6กับ9ตัวเดียวกัน
อืม
ก็ถือว่าเข้าทั้ง ข้างใต้ข้างเทิงนะครับ กับประมาณนั้นนะครับนั่นคือความฝันของงวดที่แล้วแล้วก็มางวดนี้
เอาคือว่าอั่นไอ้งวดที่แล้วนั่นคือว่า
คือ
หมูเด้งอันขึ้นไปอยู่เทิงนำเต่าบ่นำปู่พญาเต่า
แมนขึ้นไปอยู่เทิงน้ำปูพญาเต่า
เออ
ทั้งเต่า นั่นคือความฝันงวดที่แล้ว
เออ
นะครับ
แต่ว่าก็เข้าอีหลี65
แล้วงวดนี้ ผมมาฝัน มันเป็นลักษณะที่คล้ายๆว่ามันจำได้ไหมยายต่อย
อืม
จำได้แล้วผมก็เลยมั่นใจว่าเลขตัวนี้คือสิเข้ามาคืองวดที่แล้ว
อืม
นะครับ
บ่แน่เดะถ้าห่าเทื่อฝันต่องวดเนาะ
เพราะว่า
เออฝันต่องวดนำเดะ
แม่นครับ เพราะว่าหลวงปู่เราสี่มือนะสี่มือไปอยู่ป้ายทะเบียนรถผมน่ะมันล้มใส่ป่าเขามันแถลกแล้วมันล้มลงไปเต็งเขานะครับ
อืม
เพิ่นก็
เข้าแท้
เพิ่นออกมาถามผมว่าเป็นจังไดบ่โยมเป็นจังไดบ่ท้าวเพิ่นก็ถามไปเนาะ
อืม
ผมก็ว่า ผมบ่เป็นหยังหลายดอกครับแต่ว่าเป็นห่วงแต่ผู้หญิงที่เป็นซ้อนท้ายมานำผมล่ะ
อืม
ผมว่าสิมาวัดนะครับมาไหว้พระ เพิ่นก็ถามที่นี่เพิ่นซี้ให้ไปเบิ่งทะเบียนรถ ทะเบียนรถมอไซค์ผมงวกไปเบิ่งทะเบียนรถพองวกกลับขึ้นมา หางวกกลับขึ้นมาหาเพิ่น บ่เห็นหลวงปู่ล่ะ
อืมแต่ว่า
หลวงปู่ใส่แว่นตาพร้อม
มาวินเนี่ยจำได้บ่ว่าหลวงปู่ศิลาหน้าตาแบบใด
จำได้หลวงปู่ศิลาเพราะว่าเพิ่นใส่แว่นเนาะเพิ่นใส่แว่นผมเบิ่งข่าวเรื่อยอยู่ แต่ว่าผมว่าคุ้นๆกับคือคล้ายๆหลวงปู่ศิลาเลย นะครับ แล้วทีนี้นะครับ ความฝันผมก็ประมาณนี้ ก็นะครับสำหรับความฝันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
อืม
เพราะว่าผมก็มาเว้ามาเล่าสู่ FC ทุกท่านได้ฟังกันเพราะว่ามาแบ่งนะครับมาแบ่งความฝันมาแบ่งแนวทาง
ครับ
ไอ้ส่วน สิแม่นบ่แม่นจังไดนี่ ผมก็ บ่การันตีบ่สามารถการันตีได้นะครับก็แค่มาเล่าให้ฟัง
แม่น
บางครั้งบางคราวหรือว่าบางที่อาจจะเข้าคือจังงวดที่แล้วก็ได้
อืม
แม่น
เพราะงวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับท่านผู้ชม
อืม อันนี้ก็บ่ได้การันตีว่าสิเข้าเนาะอันนี้เป็นความฝันของมาวิน
แมน แล้วมี FC คนหนึ่งโทรมาหาผมเขาบอกว่าเอามาวิน ที่มาวินบอกว่าปิงปองหล่นมา3ลูกที่625น่ะ ป้าไปตีเป็น6 2ตัวนะ665แล้วก็995แล้วก็2ตัวก็คือ6556แล้วก็5995
6กับ9ตัวเดียวกัน
ป้าก็ได้นะ ได้ทั้ง3ตัวได้ทั้ง2ตัว พ่อมาวินบอกว่า625ป้าก็ตีเป็น6 2ตัวด้วย
อืม
เพิ่นวาจั่งสิเพิ่นโทรมาคุย
เอาเพิ่นคือตีแม่นแต่ตีเป็นตั้ง
นั่นแล้วเพิ่นก็ได้นะครับก็ ประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมงวดที่แล้วแล้วก็งวดนี้
งวดนี้เว้าใหม่กันน่ะฝันนั่นน่ะ
ยับ ออก
หึ
กับฝันว่าขับรถเครื่องเลยครับมอไซค์
อืม
ขับมอไซค์คือจังสิไหว้ไปไหว้พระนี่แหละมีผู้หญิงซ้อนท้ายไปนำ
เออ
เอาผู้หญิงซ้อนท้ายไป ขี่มอไซค์ไป
ก็จำได้แม่นเนาะเรียกผู้หญิงซ้อนท้ายเนาะ
อืม
จำได้แม่นเลยอ่ะ
<laughs> จำได้แม่นได้ดิ อืม
<laughs> จำได้แม่นเลย
นะครับ
ไปสิไหว้พระไปไหว้พระอยู่วัดใกล้สิฮอดวัดเดี๋ยวเหลือประมาณ10กว่า20เมตรนี่แหละ
อืม
บัดนี้มันมีป่าเขาอยู่หน้าวัด ถนนผัดเป็นถนนทางหินแห่ รถผัด
อืม
ไปลื่นไปแถลกหินแห่
อืม
ล้มลงป่าเขา บัดนี้ มีพระมีหลวงปู่เพิ่นย่างออกมา ใส่แว่น ก็จะว่าคล้ายๆกับหลวงปู่ศิลา คล้ายๆกันเลย
อืม
เพิ่นย่างออกมาถามเป็นหยังบ่ล่ะโยมเป็นหยังบ่ล่ะอันเฒ่า
ก็หน้าคล้ายๆกันซื่อหรือพออาจจะบ่แม่นเพิ่นหรือจั่งใด
ก็บ่แน่ใจ
บ่แน่ใจแต่ว่าคล้ายๆกันซื่อ
เออ เพิ่นก็ออกมาถาม ถามโน่นถามนี่แหละแล้วก็ เพิ่นก็ถามว่าเป็นหยังหลายบ่ล่ะโยมเป็นหยังหลายบ่ล่ะเฒ่า ผมก็เลยว่าผมบ่ได้เป็นหยังหลายครับแต่ว่าเป็นห่วงผู้หญิงที่เพิ่นซ้อนท้ายมานำผม
อืม
เดี๋ยวผมไปซอยเอาเพิ่นขึ้นเพิ่นพ่อก็ว่าสิไปซอยแล้วเพิ่นซี้มือไปทางป้ายทะเบียนรถแหม
อืม
ซี้ไปทางป้ายทะเบียนรถ แล้วผมก็ เหลียวไปเบิ่งป้ายทะเบียนรถแล้วทีนี้ผมหัวกลับขึ้นมาหาหลวงปู่บ่เห็นเพิ่นแล้ว
โอ้
บัดนี้คิดว่าเพิ่น
เพิ่นคือย่างไวแท้
คิดว่าเพิ่นคงจะย่างเข้าวัดไป ก็เลยบ่ได้คิดหยังหลายนะในความฝันก็เลยไปซอยเหลียวผู้หญิงคนนั้นขึ้นมาแล้วก็ พากันจูงรถเข้าไปในวัด
อืม
แล้วก็ไปถามหาหลวงปู่ที่เพิ่นออกมาถาม บ่หัน ว่าเพิ่นชื่อว่าจังไดที่เพิ่นใส่แว่นไปถามพระอยู่ในหัน
อืม
เพิ่นก็บ่ฮู้พระอยู่หันก็ว่าบ่เห็นบ่ฮู้บ่เห็นบ่มีเด้เพิ่น
อ๋อบ่รู้จัก
นะครับแล้วก็ โอ้ นะครับ น้องอามเพิ่นฮ้อนเพิ่นกำลังเอาพัดลมนะครับ น้องอามเพิ่นฮ้อน
เอ้าเฮ็ดหยังนี่ เอาลองเราเบิ่ง
นะครับท่านผู้ชมหลังจาก
ว่าเดี๋ยวนี้มันบ่ไว้ตักฮ้อนๆๆๆเนี่ย
นั้นก็ได้ขี่มอไซค์บาดนี้ผู้หญิงผู้นั้นก็จะว่าไปใส่เด้บ่เห็นหาบ่เห็นหลังจากเข้าไปในวัด ก็ได้เอามอไซค์ขี่มาจังได๋มาโผล่อยู่ศาลปู่ขุนหาญแล้วก็มาเห็น ป่าเขา ไหลหน้านะครับที่ ป่าเขาอัน มีแต่ห่วงใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชมอันนั้นคือความฝันนะครับ
เอาเก็บไปดีนะเอาวินสิปิวเลยนะ โอ้ย
เล
สูบขี้มูกคือแม่งเข้าตา
ขทะเบียนรถนะครับเอาย้ำอีกนะครับ เลขทะเบียนรถที่ปูเพิ่นซี้ให้เบิ่งนั่นคือป้ายแผ่นทะเบียนพอรถมันล้มมันพับแล้วก็มันคล้ายๆเป็นเลข1ให้เลข3เนี่ยอยู่ด้านหลังนะครับนี่ ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ครับผม963 961นะครับ
ลองเบิ่งครับ
นี่นะครับ
963 961
ไม่แนะนำไม่ส่งเสริมนะครับ
ใช่ครับ
ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม
ครับผม
ค่ะ
สำหรับ
ตามสำหรับความฝันของมาวินครับ
ครับตัวเลขนะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
แม่นครับ
ค่ะมาวินเพิ่นฝันเพิ่นก็ได้มาเล่าความฝันมาแบ่งปันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชม
ฝันงวดนี้ก็เป็นงวดของวันที่16ตุลาคมพ.ศ. 2567นะครับ
อืม แต่ว่าฝันดีเดะ
นะครับประมาณนี้นะครับ
แม่น
ฝันเห็นข้าวพร้อม
มันก็เข้าแล้วล่ะ
ฝันเห็นพระพร้อม ซ้ำบ่หนำพระก็หน้าตาคล้ายกับหลวงปู่ศิลา
อืม
เออถือว่าฝันดี
เดี๋ยวสิพาไปอยู่ดอก ไปถ่ายคลิปทางคุณเนี่ย
นะ คือว่าเพิ่นอยากให้ไปกราบเพิ่นอยากไปไหว้
แม่น
เออคือแม่นเพิ่นอยากให้ไป
กับ พอหนึ่งมันก็บ่ได้ไกลจากเฮาดอกกาฬสินธุ์อยู่ไกลนี่แม่นอยู่วัดพระธาตุเมืองหินนี่ฮู้จักอยู่
อยู่กาฬสินธุ์เนาะ
แม่น
โอ้พาไปพาเดี๋ยวไปเนาะ
เดี๋ยวจะไปอยู่ นะครับท่านผู้ชมเนาะ
นะครับ
บ่เคยฝันแบบนี้จักเที่ยแม่นบ่
บ่
อืม
เนี่ยว่าฝันแปลกสองงวดเหรอ
อืม
อืม
งวดบ่หันก็จะได้ไปฝัน นั่นล่ะคือเว้าสู่ฟังล่ะ
อืม
ไปฝันเห็นหมูเด้ง
อืม
รู้จักหมูเด้งอยู่บ่
รู้จักโตเบิ่งข่าวติดตามเป็น FC เพิ่นคือกันเด้
ก็นั่นน่ะเอา
โอ้ FC หมูเด้งบ่
แม่น
ป๊าด
หมูเด้งอ่ะ ก็ไปกินโจ๊กมื้อเช้าก็เพิ่นให้หมูเด้งอยู่
โอ้ <laughs> จักตอนสองตอน
สองสามตอนนี่แหละ
นะครับ
หมูเด้ง
เนาะเอาก็ถือว่าเป็นแนวทางไว้นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
ครับ
ฟังไว้ฟัง เบิ่งว่า ครับฝันมาแบบนี้เนาะเฮ็ดจังได๋ได้เนาะเฮาก็
แม่น ครับ
ได้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะลองไปพิจารณาเบิ่งเอานะครับผมเนาะมีหยังอีกว่าเอาวินเสริมต่อบ่
ก็นะครับ สำหรับท้ายคลิปนี้นะครับถ้าทีมงานนะครับมีบุญวาสนาก็สิได้ไปกราบหลวงปู่ศิลานะครับหนุ่มอาร์มซึ่งเป็น ผู้เชี่ยวชาญในการขับรถทางไกล
อืม
เพิ่น <laughs>
เว้า
แต่ว่ายอมอีหลีว่าขับรถทนทน
ก็ สิได้พาทีมงานไปนะครับ
อืม
ถ้าขับรถทางไกลนะครับท่านผู้ชมถ้ายิ่งกลางคืนนี่ผม ไม่ไหวเลยครับถ้าแม่นุ่มอาร์มนี่ หรือน้องน้ำแล้วตั้งเทียเพิ่นก็
ได้เป็นบางครั้ง
ได้เป็นบางครั้งเพราะว่าเพิ่นอดหลับอดนอนบ่ไหว
ได้เที่ยวนึงเสิร์ฟอยู่ดอก
<laughs> นะครับก็ขับรถเก่งอยู่น้องน้ำ
ใครแต่ว่าตกถนนน่ะนะ
อืม
แต่ว่าป้าต้อยนี่ ขันแจ็ค
ขี่ไปนำได้
ไปนำได้เนาะ
ไปนำได้เบิดแต่
ไปนำได้เบิดขับบ่เป็น
อืม
เขา
อา
นะครับ สุดท้ายคลิปนี้ก็ นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ Subscribe นะครับให้กับทีมงานด้วยนะครับ มาวินชาแนลหนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต้อยคนมีเซนส์น้องน้ำชาแนลแล้วก็ ทีมงาน อีก2พระเอกก็คือพ่อทองแหล่คนเดิมบ่าวแพ็คชาแนลนะครับ ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์
อ้าวมีแต่ผู้บ่าวเดะน่ะ
ด้วยนะครับ สำหรับ คลิปนี้ EP นี้นะครับก็ คงต้องลาและไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับค่อยพบกันคลิปหน้า EP หน้าแล้วมีความฝันดีๆกสิมาเว้าสู่ฟังแล้วก็อย่าลืมคอยติดตามนะครับพ่อสำรวยคนฝันแม่นเพราะว่าผมประสานไปหาพ่อรวยแล้วเพิ่นยัง
พ่อรวยยังบ่ทันฝัน
บ่ทันได้ฝันนะครับท่านผู้ชมบ่ทันได้ฝัน
แม่นก็ถือโอกาสบอก
นะครับ
FC นำเนาะเพราะว่ามันก็มี
แม่น
ครับ
คนเม้น
FC
เพราะว่า
คนหยังมานำ
ถาม
มี FC สอบถามเข้ามาเยอะให้ตามพ่อรวยให้หน่อยคือไปตามพ่อรวยไม่ได้ครับ
ถ้าติดตามดูก็สิหาว่าทายดู
เพราะว่า
จากตามไปจนวงไงเพิ่นฝันเลยดีกว่า
แมน
แม่น
ไปตาม
เพิ่นฝันเพิ่นสิโทรบอก
ที่แรกผมว่าจะไปตามพ่อรวยพ่อรวยบอกว่าติดธุระอยู่ต้องดูเมียที่ป่วยติดเตียง
อืม
แกมาไม่ได้ <laughs> อันนี้หยอกๆนะครับท่านผู้ชม
แม่น
คือพ่อรวยยังไม่ได้ฝันนะครับ พ่อรวยยังไม่ฝัน ผมโทรไปถามพ่อรวยแล้วนะครับ
แม่น
เดี๋ยวยังไงผมจะพาทีมงานนี่ ทั้งป้าต้อย น้องน้ำ น้องบามนะครับ ต้องไปตามพ่อรวยมาลงคลิปให้เอฟซีทุกท่านทั่วโลกได้เบิ่งได้ชม
เอ้า
แม่น
แท้แน่นอนครับ
เพิ่นยังว่าคันบ่ฝันก็คือบ่ฝัน คันฝันก็จัง
แม่นครับ แม่นครับ
บ่ฝันก็คือบ่ได้ถ่ายเลย
แม่น มันการันตีบ่ได้ว่างวดนี้ต้องฝัน
หรือได้ถ่ายอยู่ก็ต้องบอกว่าบ่ได้ฝัน
ครับ นะครับ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพิ่นสิฝัน
แล้วก็ ขอขอบพระคุณเอฟซีทุกๆท่านนะครับ ที่ได้ร่วมสมทบเนาะ เงินที่เพิ่นได้โชคได้ลาภ
บ่น้อยก็หลายล่ะ
เออ
แม่น
บ่น้อยก็หลายเนาะ เพราะว่าได้ร่วมสมทบมาให้ฝากไปให้พ่อรวย รวบรวมไปให้พร้อมกันเลยนะครับท่านผู้ชม
แม่น
สำหรับคลิปนี้ พีนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ค่อยพบกันคลิปหน้า EP หน้านะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ